คนไทยภายใต้ลัทธิอาณานิคมความปลอดภัย ลัทธิอาณานิคมจะเป็นการสถาปนาอำนาจของคนในพื้นที่หนึ่ง ให้มีอำนาจแสวงหาประโยชน์จากพื้นที่หนึ่งในประเทศไทยลัทธิอาณานิคมความปลอดภัยได้ถูกรัฐราชการรวมศูนย์สถาปนาขึ้นเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า โดยตั้งหน่วยงานขึ้นใหม่เพื่องานด้านป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยโดยเฉพาะสิ่งที่ผู้ถืออำนาจลัทธิอาณานิคมความปลอดภัย หรือหน่วยงานที่ที่รัฐราชการปรสิตจัดตั้งขึ้นใหม่มุ่งมั่นที่จะทำให้ประสบผลสำเร็จได้แก่ หนึ่ง มุ่งหวังให้ประชาชนมีความมุ่งหวังกับตนและฝากความหวังไว้กับตนในระยะเวลาสั้นๆประชาชนไม่ต้องคิดที่จะคาดหวังให้ตนทำอย่างโน้นอย่างนี้เพื่อความปลอดภัยอย่างยั่งยืนในระยะยาว สอง รักษาความไม่เท่าเทียมของอำนาจไว้ให้ยั่งยืนด้วยการป้องกันไม่ให้ประชาชนรับรู้ได้ว่าตัวเองมีอำนาจมากกว่าไม่เว้นแม้กระทั่งหน่วยงานในรัฐราชการด้วยกันเองที่อาจกระทบต่อผลประโยชน์ของตนเองซึ่งหากมีความเข้มแข็งมากกว่าองค์กรตนเองก็จะสร้างระเบียบกฎหมายออกมาควบคุมกำกับให้ต้องอยู่ในอำนาจของตนเองทำให้ปัจจุบันองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นต้องอยู่ภายใต้การควบคุมกำกับราชการส่วนภูมิภาคอย่างเกินพอดี สาม แอบอ้างว่าตนเองมีความเหนือกว่าประชาชนมีความเหนือกว่าราชการส่วนท้องถิ่น ทั้งศักยภาพความสามารถหรือแม้กระทั่งมีความเหนือกว่าทางอารยธรรมและศีลธรรมทำไมต้องตั้งหน่วยงานเฉพาะขึ้น เป็นเพราะหนึ่งหน่วยงานเดิมที่ให้การสงเคราะห์อยู่ไม่สามารถขยายขอบเขตงานให้มีผลประโยชน์ได้มากขึ้นกว่าเดิมเป็นเพราะสองการเรียกร้องอำนาจการปกครองที่มากขึ้นขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ที่ตนเองไม่สามารถที่จะเข้ามาก้าวก่ายได้สะดวกไม่เหมือนกับที่ตนเองสามารถแต่งตั้งคนไปทำหน้าที่ในหน่วยงานกำกับของตนเองทั่วประเทศบทสรุปหน่วยงานที่ตั้งขึ้นใหม่มีอำนาจหน้าที่เพื่อประชาชนคนที่เป็นเจ้าของประเทศเป็นเพียงข้ออ้างที่จริง ก็เพื่อผลประโยชน์เร่งขยายหน่วยงานขยายงบประมาณมาสถาปนาอำนาจของตนเองในพื้นที่หนึ่งให้มีอำนาจแสวงหาประโยชน์จากพื้นที่หนึ่งที่แปลกคือประชาชนคนไทยมักจะยอมรับโครงสร้างนี้เป็นจำนวนมากทั้งนี้เจ้าลัทธิอาณานิคมเขาไม่เพียงสร้างอาณานิคมเฉพาะด้านความปลอดภัยเพียงเท่านั้นเขาทุ่มสถาปนาอาณานิคมทางปัญญามานานนับศตวรรษแล้ว